สวัสดีพี่น้อง วันนี้จะมีผ้ามาลงมาหน้า มาหน้ามาหน้า น้ำน้ำไหลเข่าหมายถึง เพิ่นสูบน้ำมันก็ไหลลงมา หน้าเฮา แต่มีเลยบ่ท่านได้สูบน้ำพี่น้องแต่ว่ามีน้ำ มีน้ำ มีน้ำแล้ว อันนี้เขาได้ อ่า เจ็ดมือ เจ็ดมือนี่ครับพี่น้อง เขาได้เจ็ดมือแล้วอาทิตย์หนึ่งพอดีเขาเพราะว่ามันขึ้นประท่านนะน้ำมากก่อน น้ำเพิ่นสูบ แล้วมีผ้าลงมาเบิ่งไงแต่มีปลูกหญ้าไว้สาตักแตนนี่ ตักแตนตักแตนช่วงนี้เป็นช่วง โมงหนึ่งแล้วพี่น้อง หญ้าตักแตนตักแตน โอ้ หญ้าตักแตน มันกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นกำลังขึ้นปลูกปลูกหญ้านาแล้ง หญ้านาแล้งพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้น โอ้แสง แสงแดดในมื้อเช้า กำลังขึ้น กำลังขึ้น อืมช่วงแดด นี่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ มามาเลาะหน้าเลาะ ปลูกหญ้าไปทักถาทักแสนมาเลาะมาเลาะ มาเลาะ มาเลาะมาเลาะ อันนี้ปลูก ปลูกก้อนพี่น้อง จะเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เริ่มติดแล้ว ติดแล้ว ติดอยู่ติดอยู่พี่น้อง <coughs> แปลงเขาน้ำ น้ำก็ไหลพอดี ยืดน้ำ ยืดน้ำยืดน้ำ โอ้ <coughs> หญ้าก็กำลังขึ้นพี่น้อง หญ้าที่ปลูกกำลังขึ้นหญ้าธรรมชาติกำลังขึ้น อันนี้ปลูกไม้ได้พี่น้องนี่ ปลูกไม้ ใกล้สิสุดคู่แล้วนี่เหลืออยู่ ว่าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอกนี่ ได้หญ้าแล้ว สองร้อยกว่าหลุมแล้วนี่ ปลูกนาแล้งเพราะว่า อาแต่มีมีน้ำอยู่ น้ำชลประทานไอ้น้ำมันคลองชลประทานเพิ่นล่ะ เขากำลังขึ้นพี่น้อง เขากำลังขึ้น อ่านี่ ทันว่าท่านได้ปลูกพี่น้องวันนี้น้ำมาแล้วจะได้ปลูกแล้ว แปลงนี่เพิ่นเฮ็ดก่อน เพิ่นเฮ็ดก่อนอาทิตย์หนึ่ง รถไถ นอนทงเลยเด้รถไถ แต่มีนอนทงเลย น้ำเต็มแปลงแล้ว อันนี้ มันนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง ยายมาขุดเอาไปเชื่อม กินไปเรื่อยๆว่าท่านหมด หมดแล้วจังมาเอาอีก ต้นพร้าว อันนี้จะ หญ้าซุ่มปลูกก้อนพี่น้องซุ่มปลูกก้อน อันนี้หญ้าซุ่มปลูกก้อน ปลูกก้อน ติดแล้ว เกี่ยวไป ให้ตั๊กแตนทีหนึ่งแล้ว อันนี้รอบสองแล้ว <coughs> หลอกนี่พระท่าน อันนี้ ป่าธรรมชาติไปถ่ายกินพี่น้อง อันนี้ว่าท่านนั่น แปลงนี่ว่าท่าน นั่นนะพี่น้องแปลงนี่ว่าท่านเจียวว่าท่านเอาไปให้ตั๊กแตนจะเสือ ติดแล้วนี่หญ้าธรรมชาติก็มี อ่าคนนี้ ต้นพร้าวนี่เป็น ติดยากวะพี่น้อง <coughs> ถ้ามันเลาะ อันนี้เป็นกะทิเนี่ยพี่น้องต้นนั้นก็กะทิ ต้นนั้นก็กะทิ หญ้าก็เริ่มขึ้นกำลังงามพี่น้อง นี่แต่มีปลูกอ้อยไว้พร้อม ปลูกอ้อยไว้น้ำ โอ้ งาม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  กำลังแตกกอพี่น้อง งามงามงาม นี่แปลงนี้ก็พร้อมแล้วตั๊กแตนก็ กำลังใหญ่แล้ว รอบนี้รอบนี้ที่ท่านแปลงนี้ ตั๊กแตนรอบรอบอยู่เดี๋ยวนี้ อ่ารอบที่สามตั๊กแตนแต่มีรอบที่สามนี่ก็ นี่ประมาณจัก ได้สองขอกนี่ละสองขอกใหญ่อยู่ดอก เพราะว่าหนาหนาวมันออกบ่ดีเด้พี่น้องตั๊กแตนเบาสู้ฟัง เพราะว่านี่มาเบิ่งหญ้าพามาเบิ่งหญ้า มาเบิ่งแปลงหน้าพร้อม น้ำน้ำเพิ่นสูบแล้วมันก็ น่าจะมีอยู่ต่ำต่ำก็ ต่ำก็ คุมเจ้าอยู่น้อยหนึ่ง ก็เลยไหลลงมามั้ง ก็ เมื่อลงก็สิ พาพี่น้องมาสาสางนี่ละนี่ สาสางเอาปลานี่พี่น้อง ปลาธรรมชาติมีอยู่ แค่นี้ละแค่นี้ละพี่น้องพามาเลาะซื่อๆ สวัสดีครับผม เลาะนาเลาะนา